กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ทะเลใจนะครับ ทะเลใจนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ทะเลใจนะครับท่านผู้ชม สองตัวให้มานะครับ สองศูนย์ สองห้า สองหก ห้าหก ห้าสาม เก้าสาม นะครับ เบิ้ลนะครับ เบิ้ลสองตัวนะครับ สองสอง ห้าห้า นะครับ สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม สองสองศูนย์ เก้าสองศูนย์ เก้าสองห้า เก้าห้าสาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ทะเลใจนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดสมนะครับ แอดสมนะครับ ข้อมูลบนนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ บนนะครับ สองตัวนะครับ สองสาม สองห้า สามสาม สามห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดสาม แปดห้า สามตัวนะครับ ท่านผู้ชม ไปกันยาวๆเลยนะครับ หนึ่งสองห้า หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งแปดสาม สามสองสาม สามสองห้า สามเจ็ดสาม สามเจ็ดห้า สามแปดสาม ห้าสองห้า ห้าเจ็ดห้า เจ็ดสองสาม เจ็ดสองห้า เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดสาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดยืนชอบตัวไหนจัดเลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ พิชัยนะครับ บนล่างนะครับ สองตัวนะครับ พิชัยนะครับ บนล่างนะครับ ให้มานะครับ ให้ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ พี่ชัยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บ่าวเบิ้มเบิกบานนะครับ บ่าวเบิ้มเบิกบานนะครับ สิบ หน่วยบนล่างนะครับ เลขกำลังวันนะครับ ให้มานะครับ ออกวันพฤหัสนะครับ ให้หลักห้า หลักสอง หลักเจ็ด หลักศูนย์ หลักเก้า หลักสาม หลักหนึ่งนะครับ ให้หลักเก้า หลักศูนย์ หลักหนึ่ง หลักสอง หลักสาม หลักห้า หลักเจ็ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บ่าวเบิ่มเบิกบานนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เลขกำลังวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคนคอหวยนะครับ คนคอหวยนะครับเด่นล่างนะครับ หวยออกวันพฤหัสนะครับให้มานะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดหก สองห้า สี่ห้า แปดห้า หกห้า นะครับเน้น สองห้า แปดห้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนคอหวยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเทพนะครับแอดเทพนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมบนนะครับ สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สองศูนย์หก สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สองศูนย์หก สองตัวบนนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ข้อมูลล่างนะครับ หนึ่งสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเทพนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดโชคดีมีโชคทุกทุกท่านทุกทุกคนรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ